บัวลอยเล่บัวงาม คิดบัวกามแก้วกับตน ปลังเปล่งเคร่งยุคนสะทนนุด ดุดประทุม
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูมิพัฒน์ ตบันตีเลขที่สิบห้าครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอัครเดช ประทุมสุวรรณเลขที่สิบแปดครับ
ผมเด็กชายณัฐวัฒน์ขนรอดครับเลขที่แปดครับ อาจารย์เอตัวเอง อาจารย์เอตัวเองเราชื่อเด็กชายริยัตคงทันธรรมเลขที่เก้านะ
วันนี้ เราจะมา
ทำบัวลอยนะครับ
ทำบัวลอย
บัวลอย
ที่งานที่ข่าวอย่างไรดีเจแทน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 นี้แบบนั้นเจมาซี่ด้วย เดี๋ยวบอย
บัวลอยจะเพื่อนยากทำไมจากไปเร็วอย่างนี้
โอเด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคย กันนั่นสังสรรค์กันจักวางในเวลา ว่างๆมาแกล้มห่วมกันบรรยากาศ อยู่หน้าหลายคนมาเพิ่งเล่นลมเย็นๆได้พันพา
Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol.
ตอนนี้กำลังสร้างอย่ามองข้ามฉันนะ หากเจอใครที่ดีกว่า สัญญาได้ไหม
นี่นะครับน้ำตาลปี๊บนะครับ
ใส่กะทิลงไปนิดนึงด้วย
กะทินะครับ
ไหลไหลไหลลงไป
ใบเตยครับใช้ ความสามารถนะครับ จะไม่ทน เอ้ยกวนนะครับกวน
โรยโรยไป
จึ๊บจึ๊บ ใบเตยหอมนะครับรอสุกนี่นี่นะครับเกลือนะครับ นี่เกลือ ปรุงทิพย์ไอโอดีน อันนี้เป็นน้ำตาลทรายนะครับ
เอาไว้ชูรสหวานนะครับ
ใส่ลงไปเลย
สาม สี่ ห้า หก
พอเร็ว ตั้ง นี่นะครับโอ้
นะครับ ปึ๊บเสร็จแล้ว
สีต่อไป
สีชมพู ไปเลยครับ ไปครับสีชมพู
นั่นกันแนว
ปึ๊บสีชมพู
กันแนวกันแนว
ไปครับสีชมพู
กันแนวกันแนว
สีเขียวนะครับสีเขียว
กันแนวกันแนว
นี่ครับแกงกับอีกตัว
ทองนะครับ
โอ้ครับโอ้ยากเต็มหม้อครับ กลางกลาง
อันนี้ครับโอ้ดอกไม้โอ้ว้าว ว้าว
ดอกไม้ครับใส่ลงไปเลยครับดอกไม้ดอกไม้ครับ กระจายทั่วครับจะได้ความสวยงาม ปับปับ ปับ ปับ
โอ้รอสุกนะครับ ครับแนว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 
หลากหลายสี
โอ้ในดอกดอกไม้ครับ
โอ้ยดอกไม้ครับ
นี่ดอกไม้
นี่ เอาช้อนครับ เอานี่นะครับนี่
ดอกไม้ว้าวโอเค
น่ากิน
รอสุกนะครับ มาครับมาครับมาครับยบยบ
ร้อนนะบัตร
อืม
รสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
ฟดน้ำครับน้ำเข้มข้นครับ
ไป
โอ้ยครับ
อืม
ไปอืม
สดน้ำโกครับเครื่อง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 
อืม เครื่องเครื่อง
เครื่อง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 มีปอคลิปนี้ฝากถึงพี่ปันเดอร์ กินบัวลอยบะหมี่มัน
อืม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 
หวานเจี๊ยบ
อืมอืมอืม